สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพรstory วันนี้ย่าพรจะพามาเที่ยวตลาดนัดหนองแคนะคะ ตลาดนัดแห่งนี้ก็เป็นตลาดนัดใหญ่ค่ะ มีแม่ค้าพ่อค้ามาขายสินค้านะคะ มีร้านค้าเป็นร้อยๆร้านเลยค่ะ เขาก็จะมีการขายเสื้อผ้ารองเท้า อาหารการกินผลไม้ แล้วก็มีทั้งอาหารสดอาหารสำเร็จรูป ก็จะมีประชาชนพากันมา จับจ่ายซื้อของนะคะ มีแผงผลไม้ ก็มีคนเลือกซื้อนะคะ ผลไม้อยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ จะเห็นว่าตลาดนัดนี้ใหญ่นะคะ มีลูกชิ้น มีขนมหวาน แล้วก็มีอาหารสดนะคะ มีปลา มีไก่ มีเป็ด ทั้งปลาทะเล ของทะเลของปลาน้ำจืด แล้วก็จะแผงขายลูกชิ้นนะคะ ที่ขายกันเยอะแยะไปหมดเลย เพราะว่า แม่ค้าแต่ละคนก็มุ่งมาที่ตลาดนัดกันนะคะ เพราะว่าตลาดนัดก็เป็นแหล่งที่รวมผู้คน ที่อำเภอหนองแคแล้วก็อำเภอใกล้ๆเคียงนะคะ มาซื้อจับจ่ายใช้สอยกันใน เช้านะคะ วันพุธของทุกอาทิตย์นะคะ เราก็จะเห็นที่ตลาดนัดนี้ก็มีรถวิ่งผ่านนะคะ เพราะว่าตั้งอยู่ตรงตลาด ทางต้นๆทางหนองแค นะคะ ก็จะมีรถสัญจรไปมาผ่านไปผ่านมา ก็จะมีการขายนะคะ อาหารแห้ง อาหารสด อาหารสำเร็จรูป แล้วก็มีการ มาทอดกันที่มาปรุงอาหารที่ในบริเวณตลาดนัดด้วยนะคะ ก็ท่านผู้ชมก็ดูตามที่ย่าพร พานะคะ ให้ดู ย่าพรก็ถ่ายไปเรื่อยๆค่ะ ธรรมดาก็ตลาดนัดนี้ก็จะมีเสียงจ๊อกแจ๊กจอแจนะคะ ของคน ที่มาจับจ่ายซื้อ สินค้ากัน หรือพ่อค้าแม่ค้านะคะ แต่ว่า ไม่ได้เอาเสียงให้ฟัง เพราะว่าเขามีเสียงเพลงค่ะ เราไม่สามารถจะเปิดได้ ย่าพรก็เลย มาพูดนะคะ ไปขอไปเรื่อยๆ เราก็เดินไปเรื่อยๆค่ะ เดินตามร้านต่างๆนะคะ เราก็ถ่ายไปเรื่อยๆ ถ่ายดูผู้คนดูอาหาร แล้วสินค้าไหนที่ย่าพรชอบย่าพรก็ซื้อกลับบ้าน อันไหนไม่ได้ ชอบก็ไม่ได้ซื้อนะคะ ไม่ได้ซื้อจนหมดทุกร้านนะคะ เลือก แต่สินค้าที่เราชอบเราก็อยากจะซื้อไปกินที่บ้านนะคะ แผงนี้ก็เป็นแผงขายปลาขายอาหารทะเล เขาก็จะมีการมากองเป็นกุ้งเป็นปลาหมึกอะไรเงี้ย นี่แผงผลไม้ค่ะ จะเห็นว่าแต่ละแผงนี่ก็แล้วแต่เขาจะขายนะคะ เขาจองได้แบบไหน มาตั้งแบบไหนเขาขายสินค้าอะไรเขาก็จะขายแบบนั้นค่ะ เราก็ต้องเดินดูเอา ร้านเยอะมากๆเลย เป็นตลาดที่ใหญ่ ของอำเภอหนองแคนะคะย่าพรก็มาซื้อสินค้าวันนี้เป็นวันแรกค่ะ ไม่เคยมาซื้อที่นี่เลย เพราะว่าอยู่ไกลบ้านย่าพรมาก วันนี้อยากจะมาดูตลาดเขาค่ะ ก็เห็นว่าตลาดวันพุธเช้าวันพุธนี่เป็นตลาดใหญ่ ย่าพรก็เลยเดินมาชมตลาดเขา จะเห็นว่าตลาดเขาก็มีการตั้งแผงนะคะ มีหลายซอยนะคะ ตั้งไปเรื่อยๆ ปนปะปนกันไป เป็นอาหารแห้งบ้าง อาหารสดบ้าง อาหารที่ทำใหม่ๆ หรือปรุงมาจากบ้าน ก็จะมีผู้คนนะคะ มากหน้าหลายตามาซื้อ ที่อำเภอหนองแคเนี่ยที่มีคนมาซื้อของเยอะ เพราะว่าหนองแคนี่มีโรงงานนะคะ หลายสิบโรงงานเลยค่ะ ที่ตั้งอยู่ใน เขตหนองแคนะคะ ก็ยังมีนิคมอุตสาหกรรม 2-3 นิคมได้นะคะ เพราะว่าย่าพรเห็นอยู่ว่า มีโรงงานเยอะ โรงงานเยอะมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นเช้าวันพุธนะคะ พวกผู้คนก็มาซื้อของ เพราะบางคนเนี่ยเขาก็ คนงานเขาก็จะเข้าเป็นกะนะคะ มีกะเช้ากะ บ่ายอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่เขาจะโดน ใครๆโดนกะ ตอนบ่ายเขาก็มาสามารถที่จะมาซื้อของที่ตลาดนัดที่ไปกินที่บ้านได้ ถ้าใครอยู่ใกล้ๆก็เชิญมาแวะ ซื้อนะคะ สินค้าที่ ตลาดนัดอำเภอหนองแคนะคะ มีทุกวันพุธค่ะ ตอนเช้านะคะ แต่ว่าตลาดหนองแคเขาก็ยังมีตลาดข้างในอีกค่ะ เขาจะมีตลาดเช้ากับตลาดเย็น หนองแคนี่ก็จะมีตลาดที่ขายสินค้านะเยอะ หลายตลาดเลย เพราะว่าหนองแคเขาจะจัดมีตอนเช้าตลาดหนึ่งพอตอนไปเย็นๆก็อีกตลาดหนึ่ง ก็เป็นอะไรที่แปลกดีค่ะแล้วเขาก็ยังมีตลาดที่อยู่ข้างทาง ที่ขายแต่ปลาน้ำจืดนะคะที่มาจากแม่น้ำ มาจากคลองระพีพัฒน์ มาจำหน่ายอีกต่างหากนะคะคนละตลาดกัน ตลาดนั้นเขาจะมีแต่ปลาทั้งนั้นเลยอยู่กับสนุน ก็เป็นตลาดเล็กๆแต่ว่ามีปลาพวก ปลาน้ำจืดแล้วก็ พวกกบพวกปลาพวกกุ้งอะไรแล้วแต่ที่เขาจะหามาได้เนี่ย เขาก็จะมีการขาย ถ้าใครอยากจะได้กินอาหารอร่อยๆนะคะแล้วเยอะแยะไปหมดเลยก็มาที่ตลาดนัด อำเภอหนองแคนะคะวันพุธทุกเช้าวันพุธค่ะ ก็จะมีการจำหน่ายนะคะอาหาร ทั้งสดนะคะ แล้วก็ทั้งแห้ง อาหารแห้งอาหารสดอาหารปรุงแล้วแล้วก็เสื้อผ้ารองเท้าของใช้ ในครัวเรือนนะคะ